นะครับขอบคุณมากครับ พรุ่งนี้ตรงไหนของบ้านโป่งพ่ออยู่ตรงไหนพ่ออยู่ปากแรดนะครับพ่อนอนแล้วนะครับรู้จักบ้านมีเพราะนุ่นใช่ครับ พอรู้จักลูกๆได้ก็เพราะนุ่นนี่แหละเมื่อคืนสนุกมากค่ะขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้ลุยต่อครับพ่อโอเคครับ พรุ่งนี้พ่อไม่ได้ไปที่ ร้านอาหารนะเพราะพ่อ ต้องตั้งเวทีตอนเย็นๆนะครับ มันจะได้ไม่เหนื่อย สวัสดีคุณพ่อเสียงหายเลยครับคุณพ่อเสียงแห้งครับ ไม่ต้องให้มีทุกวันดีกว่า เอาสัก7-8 วันก็พอแล้ว ขอบคุณ FC จากศรีสะเกษนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณลูกนิดนึงด้วยนะครับพรุ่งนี้หน้าจอไลฟ์นะครับโอเคครับขอบคุณ นครสวรรค์ด้วยนะครับ ขอบคุณให้นกกระดาษพ่อด้วยนะครับ SA อ่านไม่ออกนะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดชมนะครับเป็นคอนเสิร์ต ไม่ใช่คอนเสิร์ตครับการแสดงลิเกนี่แหละ นะครับ พรุ่งนี้รังสิตคลองหนึ่งร้านอาหารนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณมากเลยลูกทุกคนเนอะ สวัสดีจ้าเดี๋ยววันนี้ไลฟ์แค่ ชั่วโมงเดียวพอ <coughs> อยากจะพูดว่าเสียงมันจะเกิดมันจะมีไหม สวัสดีครับ ไปหมดไหมพ่อ คงทั้งคณะนะครับมีพ่อคนเดียวมั้งไม่ได้ไป เพราะพ่อต้องไปตั้งเวทีที่นครชัยศรีนะครับ แม่ไปครับแม่ต้องไปครับ ถึง7 โมงเช้าอรพันธ์ขอบคุณนะครับ ครับพ่อเดี๋ยวขอจอเข้าใจให้พ่อด้วยนะสองหนุ่มยังไม่ตื่นหรอกครับยังครับ แป๊บนึง